สวัสดีค่ะ นี่มาเบิ่งดอกกล้วยไม้งามงามคัก นี่ มันเกิดในต้นมะขาม นี่ ขามอ่อนเอาไปต้มใส่ปลาเนาะ ต้มใส่ไก่ก็ได้ อุ้ยงามแฮง หักเอาไปเลยนี่ มันอยู่ติดกันอยู่นำกัน ยอดอ่อนๆมันขึ้นอยู่นำกัน แตกชุ่มงามงาม ยอดมะขาม สิหักเอาไป ใส่ต้มไก่เนาะ ต้มไก่ต้มปลาค่อต้มปลาช่อนเฮานั่นนะ เพิ่นตัดต้นมันมาน่ะแตกออกมันบ่ตายเด้ต้นมะขามเนาะ จั่งใดก็บ่ตายเด้นี่ งามแฮง ยอดอ่อนๆหักเอาหักเอา แสดงเพิ่นเอากระถางมายัดใส่รูนี่มันอยู่เลย ขามอ่อน ดอกกล้วยไม้สี ส้ม สีออกม่วงๆแดงๆจักหน่อย งามงาม ไป เฮาไปทางพุ่นดีกว่าเนาะ ไปเบิ่งข้างทาง บ่มีแนวถ่ายถ่ายอัน ดอกไม้ดอกหญ้าให้เบิ่ง ย่างไปให้เขาซื้อโค้กให้ อู้ สีม่วง อ่อนๆซะล่ะ ชมดอกไม้ชมสวนไปข้างทางข้างหยังไปแล้วเนาะ เห็นมันงามนะ เบิ่งพี่น้องเอ้ย งามแฮง วันนี้เรามาชมดอกไม้กันนะคะ ไม่มีอะไรชมก็ชมดอกไม้ นี่ ย่างไปให้เขาซื้อไปซื้อโค้กให้ เขาผัดบ่อยู่เขานอนทันได้ตื่นอยู่ ยอดตำลึงงามๆอ่อนๆ ดอก เขาเรียกดอกอะไรเนาะนี่ งามงาม สีบานชื่น บานแจ่ม นี่แหละมันโอ้ใช่ ถ้ามันอันโยนใส่น้ำมันสิแตกป๊อแปะป๊อแปะเด็กน้อยมันเอาไปเล่นนะ เอิ้นดอกอิหยังนี่ โยนใส่น้ำมันสิแตกป๊อแปะป๊อแปะเห็นหลานน้อยเอาไปเล่นอยู่ บานชื่นสีงามคัก มันสิเป็นสีขาว นี่ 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 เขาว่ามันเป็นยา นี่ นี่ต้นอันนี้ นี่ เขาว่ามันเป็นยาแก้กระเพาะ ผู้ใดเป็นกระเพาะก็กิน เอาฮากมันมาแช่กินว่าซั่นว่า นี่มันเป็นยาฮากกระเพาะ ลูกน้อง เอา เข้าสาก เออ เขา เออ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย